เห็นความสวยที่ทำให้มั่นใจน้องไม้ได้ขนาดนี้ สวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่วันนี้ ให้เกียรติกับนายเอ็นถือว่าเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งที่นายเอ็นได้สัมภาษณ์ประเด็น Exclusive แล้วก็เจาะลึกแบบนี้ ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่า เป็น
ตอนนั้นประมาณ 3-4 เดือนได้
อ๋อซาร่าบอกว่าตอนอายุตั้งท้อง4 เดือน
ค่ะแต่เหมือนเขาแบบ เหมือนอาจจะงงๆไม่มั่นใจ
แปลว่าการตั้งท้องตอนช่วงนั้นเนี่ยแน่นอนแหละไม้เครียดแล้วซาร่าก็ไม่ได้บอกเรื่องการตั้งท้องของตัวเองกับครอบครัวจนถึงอายุครรภ์8 เดือนเรียกว่าใกล้คลอดแล้วถึงบอกคุณพ่อคุณแม่ ทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้นกลัวว่าเขาไม่ยอม
คิดอะไรไม่ออกเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวก็เลย เหมือนเราคิดอะไรหลายๆอย่างแล้วเราก็ ด้วยความที่อยู่กรุงเทพอยู่คนเดียวค่ะไม่ได้อยู่กับที่บ้านที่บ้านทำธุรกิจบินไปบินมาต่างประเทศกับที่ภูเก็ตค่ะ
ครับ
เหมือนไม่มีโอกาสได้เจอกันก็เลยไม่มีโอกาสได้คุยได้พูดจา ก็เลยปิดยาวมาถึง9 เดือนเลย ซาร่าขอไม่ตอบตรงนี้แล้วกันเนาะ
เราก็ดูแลตัวเอง
ค่ะดูแลตัวเอง
ไปคลอดใครเป็นคนพาน้องซาร่าไปคลอด
คุณแม่
คุณแม่พอ8 เดือนคุณแม่ทราบคุณแม่ก็มาดูแล
ค่ะใช่
ตรวจ DNA เพราะคิดว่าเป็นลูกของเขาแต่สุดท้ายมีการตรวจ DNA ซาร่าโกรธไหมเหมือนว่าเขามา เหมือนว่าไม่มั่นใจว่าซาร่าเนี่ย คบกับเขาคนเดียว
ส่วนตัวแล้วเรื่องนี้คือซาร่ากับเขาคือตัวเขาเองก็บอกซาร่าว่าเขาเชื่อว่าเป็นลูกเขาตั้งแต่ที่ซาร่าตั้งท้องเขาไม่เคยปฏิเสธนะคะแต่ว่าเพื่อความสบายใจของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เลยมีการตรวจ DNA
อ๋ออยากให้ทั้งสองฝั่งผู้ใหญ่ทางทั้งสองฝ่ายเนี่ยสบายใจแปลว่าจากนี้ไปเนี่ยผล DNA ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่จะทำให้การแสดงออกของครอบครัวทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น
เพื่อหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
แปลว่าในอดีตซาร่ารักมากอะไรทำให้ซาร่าหมดรักเขาล่ะครับ
ลูกค่ะ ลูกแย่งความรักไปหมดเลย มันเป็นเรื่องของอนาคตซาร่าตอบได้อย่างนี้
แปลว่าซาร่าก็ไม่ได้ปิดตัวเองถูกไหมครับ
ปิดค่ะปิด
ปิดเลยเหรอ
ปิดคือพูดคำว่าปิดนี่คือปิดกับทุกคนเพราะเหมือนเราแค่รู้สึกว่าเราเลี้ยงลูกเราก็เหนื่อยแล้วเราไม่ได้มีส่วนตรงไหนที่แบบเฮ้ยอยากมีแฟนอยากมีใครมาช่วยหรืออะไรแค่ลูกแค่เนี้ยมันมากพอแล้วณตอนนี้นะคะ ให้ support ไหม support ซาร่าแล้วก็ support ลูกของเราอะ ใช่แล้ว
นะฮะแล้วก็จากนี้ไปถ้าจะได้มีโอกาส เขาเรียกอะไรนำเสนอความน่ารักของน้องเนี่ยก็จะขอถ่ายภาพหรือว่านำเสนอเป็นระยะระยะสำหรับน้องเบเบลแล้วก็ซาร่าขอบคุณมากนะครับวันนี้
ซาร่าหันหน้ามานิดนึงหันหน้ามากลางนิดนะครับ
เนาะ
หมายถึงจะไปตรวจนะคะ
มึงเรียกหน่อยเจ
เพื่อความสบายใจของผู้ใหญ่ทั้งสอง
หันเลย
อันนี้เป็นทาง
จะได้หันมาอย่างงี้
ผู้ใหญ่ทางไม้ขอมาหรือยังไงครับ
จะติดไมค์
ค่ะ
พอตรวจแล้วผู้ใหญ่เขาว่าไงบ้างคะทางฝ่ายผู้ใหญ่ทางฝ่ายของไม้อะค่ะ
ยังไม่มีการพูดคุยค่ะเพราะว่าผลเพิ่งออกมาเมื่อวานตอนช่วงบ่ายๆได้ค่ะ
แล้วคุณแม่ได้พูดคุยกับเราว่าไงบ้างคะกับเรื่องนี้
เอาจริงๆคือเหมือนเราเลี้ยงลูกจนเรายุ่งมากจนยังไม่มีโอกาสได้มานั่งคุยเรื่องนี้เพราะว่าส่วนตัวแม่ซาร่าเองก็ตอนนี้ก็อยู่ต่างประเทศนะคะก็เลยค่อนข้างติดต่อกันลำบากนิดนึงค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าส่วนตัวป๊ากับม้าก็ nice กับซาร่าตลอดเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันค่ะ
แล้วมีการติดต่อไปยังครับพี่ซาร่า
คือทางเราก็ไม่ติดต่อไม่ได้